แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร
มันเด็กอินเตอร์ ได้แต่มองแต่ไม่กล้าจีบทุกเรื่องต้องเก็บไปเพ้อ ฉันแค่เด็กวัดก็ไม่กล้าดีรู้ดีว่าเธอมันเด็กอินเตอร์
What is this? What? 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 No, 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 no. ต้นเนี่ยต้นเนี่ยต้นไรต้นไร
ต้นไม้ที่พวกเราศึกษาคือต้นมะขามป้อมนะคะ เป็นต้นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่ง และเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดสระแก้ว มีชื่อพื้นเมืองคือกันโตด มีรสเปรี้ยว ฝาดขม ขับเสมหะ ทำให้ชุ่มคอ เป็นยาฝาดสมานแก้ริดสีดวง แก้บิด ท้องเสีย ใครที่อยากศึกษาเพิ่มเติมสามารถมาสแกน QR code ที่ติดอยู่ที่ต้นไม้ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ
Thank you.